ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าแต่วันนี้เราทำอะไรกันดี
อืมทำอะไรดีนะ อืมเขาว่าดูทีวีดีกว่าไหมตัวเอง
อืมได้ได้ดูทีวีก็ได้แล้วรีโมทอยู่ไหนเนี่ยตัวเอง ช่วยหาหน่อย
เอ๊ะรีโมทเหรอเขาเห็นอยู่แถวแถวใต้ผ้าห่มนะอยู่ไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่มัน อุ้ยอุ้ยปล่อยปล่อยไม่ใช่ไม่ใช่จุกจุก
โอ้ยจุก อย่าบีบอย่าบีบ ขอโทษขอโทษนะอ๋อเขานึกว่ารีโมทอ่ะตัวเองอ๋อรีโมทอยู่ตรงนี้ นี่ไง
โอ้โหขนาดเท่ากันเลยเนี่ย อืมแล้ววันนี้ที่รักอยากดูช่องไหนเนี่ย
อืมเขาอยากดูช่องเจ็ดอะจ้ะ
อืมงั้นตามใจที่รักแล้วกัน แม่
สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ เอส วี พี มหากุศลครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นะคะ ทางรายการ เอส วี พี มหากุศล จึงขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ ร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุนวัดพระบาทน้ำพุค่ะ ช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อเอดส์ค่ะ
ครับสำหรับในการแสดงนะครับ เราจะมีการแสดงรำเชิญพระขวัญนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ซึ่งในขณะที่มีการแสดงนั้น เราจะส่งทีมงานไปรับบริจาคท่านถึงหน้าบ้านครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
อ๋อมีรับบริจาควัดพระบาทน้ำพุด้วยได้ได้แป๊บหนึ่ง
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนีไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าระหันระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กายอย่า หนี หายเลยพระขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนีไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กายอย่าหนี หายเลยพระขวัญเจ้าเอ๋ย
ว่าตัวเองรำจบแล้วอะแต่เขารำสวยจังเลยเนาะ
อืมเขาก็ว่างั้นน่ะแต่ว่านางรำนี้ทำไมสีทูโทนนั้นน่ะ
ตัวเองชอบไปว่าเขา ที่รักเขาว่าเปลี่ยนช่องดีกว่านะเขาอยาก เขาอยากดูเพลงลูกทุ่งอะตัวเอง
อืมจำได้วันนี้ช่องสามมีลูกทุ่งมหานครนี่งั้นเราดูกันเลย อืมแม่แม่
จะรักที่ตรงไหน จะรักที่ใจหรือนอกกาย
ไม่ได้ยินเลยอะเร่ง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 
อยากจะรู้จริงๆบอกฉันให้เข้าใจ
เปิดเสียงหน่อยสิเขาไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้แล้วลำโพงแตกเสียงอย่างเงี้ย
จะรักที่ตรงไหน ที่เธอว่ารักรักกันมากมา
แปลกไปนะวันเนี้ย
ย มันคือความรักแท้จากใจ
สงสัยเมื่อเช้าคิมโดนหอยเม่น
ไม่ใช่ความรัก ผิดงานแล้วค่ะพี่ ฉันบอกให้แกซ้อมดีๆฉันบอกให้พูดว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ
พูดไม่ได้นี่ครับ
อารมณ์เสียโอ้ขอโทษค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เอส วี พี ลูกทุ่งมหานครนะคะดิฉันคิมรักสนุกแต่ไม่ผูกพันค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับผมนะครับป๋าอู๊ดครับป๋าอู๊ดเป็นต่อนั่นเองนะครับ อ่าจำกันได้ใช่ไหมครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการของเรานะครับ ก็จะมีนักร้องเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมครับ นักเต้นสาวๆสวยๆหมวยๆ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไซส์ เอ็กซ์ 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 เลยนะครับ
X X X เลยเหรอคะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอิสเบอร์ฮึ่มเลยครับ
เฮ้ยกว่าดิฉันอีกเหรอคะ
ใช่ครับอย่าพูดมากเลยไปชมกันเลยดีกว่าครับ